สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม The Off นะครับ
สวัสดีครับผมเดอะกายครับผม
วันนี้ The Off กับ The Guy นะครับก็มีเกร็ดความรู้นะครับเล็กน้อยมาฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
ครับพี่กายช่วงนี้หน้าหนาวพี่กายหนาวไหมพี่
โอ้เรียกว่าหนาวมากๆเลยครับไม่มีใครให้กอดเลยช่วงนี้
โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปชมกันนะครับในส่วนของรถ Mazda นะครับไม่ว่าจะหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนะครับก็จะไปชมกันว่ารถของเรานะครับตอบโจทย์กับคุณลูกค้ามากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อ่า ครับผมตามมาเลยครับ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่กายของเราก็อยู่ในส่วนของเจ้า CX-30 นะครับรุ่นท็อปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของแอร์นะครับไม่ว่าจะหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนนะครับแอร์ของเราเนี่ยจะตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าเนี่ยมากน้อยเพียงใดเนาะพี่กาย
ครับผม อ่า ครับผม
ครับพี่กายแล้วก็ในส่วนของแอร์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
แอร์ของตัว CX-30 ของเรานะครับก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับหรือว่าสามารถใช้งานแบบแยกโซนได้ระหว่างผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่นะครับเรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคน ที่ขี้หนาวและขี้ร้อนที่นั่งรถคันเดียวกันนะครับน้องออฟ
ครับผม
โดยจะมีทั้งหมดนะครับด้วยการฟังก์ชันต่างๆนะครับ
ครับ
ตัวได้มาตั้งแต่การเปิดปิดนะครับตัวนี้คือการเปิดปิดพอเราเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีอุณหภูมินะครับสังเกตว่าอุณหภูมิ2ตัวไม่เท่ากันเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปครับว่ามันเป็นการแยกโซนนะครับ
ครับผม
ส่วนปุ่มที่2นะครับเป็นการ สร้าง ทิศทางของลมนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดอย่างเงี้ยนะครับสังเกตตัวนี้เห็นไหมครับน้องออฟ มันจะเป็นการเรียกลมจากภายนอกเข้ามานะครับ
ครับพี่กาย อ๋อ
นั่นก็หมายถึงว่ากลิ่นต่างๆก็อาจจะเข้ามาตัวรถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอากาศบ้านเราพี่กายแนะนำว่าให้ใช้งานตัวนี้ดีกว่า
ครับก็จะเป็นลมหมุนเวียนภายในนะครับพี่กายโอเคครับผม
เรียกได้ว่าเป็นไก่ ใช่ครับน้องออฟครับผมปุ่มที่ 2ก็คือ
ปุ่มถัดไปเลยพี่กาย
การเพิ่มและลดนะครับ ความแรงของพัดลมนะครับผม
ครับ
นี่ครับผมเราสามารถกดเพิ่มลดได้ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
เห็นไหมครับลมกระทบมาน้องออฟเป็นไงรู้สึกถึงลมไหม
ครับ โอเคลมแรงมาก
ส่วนที่3ครับคือการกำหนดทิศทางของลมที่มากระทบกับตัวเรานะครับก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้เลยมันจะหมุนเวียนกันได้ครับโดยการกดปุ่มนี้ไปนะครับ
ครับ ครับผม
ปุ่มที่ 3ก็คือปุ่มไฟการทำงานของตัวแอร์นะครับถ้าเราปิดนะครับ การทำงานของแอร์ก็จะหยุดทันทีนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าจะมีแต่พัดลมอย่างเดียว ที่ทำงานนะครับ
ซึ่งตัวนี้จะไม่ทำให้เป็นความเย็นครับ
และ ใช่ครับแล้วทำไมต้องมีปุ่มเปิดปิดล่ะก็คือการปิดเนี่ยครับ ก็คือถ้าเราต้องการไล่ความชื้นออกจากแอร์เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์เราก็สามารถปิดแล้วก็นะครับไล่ความชื้นออกจากแอร์ได้นะครับ
อ๋อครับ
ก็เลยต้องมีปุ่มเปิดปิดตัวนี้ไปใช้งานนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลักๆเลยปุ่มข้างบนเนี่ยอากาศบ้านเรานะครับให้เราอยู่ในลักษณะนี้มากจะดีกว่า ก็คือ 1 การทำงานของการสร้างลมหมุนเวียนภายในตัวรถ
ครับ
2 ก็คือการทำงานของแอร์นะครับถ้าเราไม่เปิดไว้ที่การเรียนไปครับ1คือกลิ่น2คือระบบแอร์ไม่ทำงานนะครับ
ครับผม
ไปมาที่ปุ่มล่างครับน้องออฟปุ่มล่างก็คือ การทำงานระบบไล่ฝ้านะครับตัวนี้เป็นบริเวณกระจกหน้า
ครับ
ส่วนปุ่มนี้ไล่มาอีกข้างๆกันครับ ก็จะเป็นกระจกหลังนะครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหลังเนาะพี่กาย
ใช่ครับผมรวมถึงการทำงานแอร์แบบ auto นะครับ เช่นในกรณีของการทำงาน auto คือเรากดไปอย่างนี้ปึ๊บ
นะครับอ๋อตัวออโต้ดียังไงครับ
พอ ใช่ครับสังก็ประมาณว่าถ้าเราขึ้นมาในรถเนี่ยเราอาจจะมีอากาศร้อนหรืออากาศเย็นที่เราไม่ต้องการ เราเลือกอุณหภูมิไปประมาณ 19อย่างนี้ครับ ตัวพัดลมก็จะเริ่มทำงานของเขาเอง พออุณหภูมิลด ได้องศาที่เราตั้งไว้แล้ว
ครับ
แอร์ก็จะเริ่มกลับมาทำงานแบบปกติ นะครับ เรียกง่ายว่าเป็นการทำงานแบบ auto นั่นเอง
โอเคครับพี่กายอ๋อและทีนี้คือตัวที่ของเราแจ้งไปเมื่อกี้เนาะว่าของเราเนี่ยเป็นแอร์แบบ
นะครับ
Dual Zone นะครับ
ครับผม
ก็อย่างเช่นนะครับของออฟเนี่ยพี่กายของออฟเนี่ยนั่งรถไปกับเพื่อนนะครับเพื่อนเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนนะครับเปิดแอร์หนาวมากและซึ่งของออฟเนี่ยเป็นคนเป็นหวัดง่ายด้วยครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นรถของเรานะครับพี่กายสามารถ
อืม
กำจัดปัญหาในส่วนของตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่กาย
ใช่ครับ เรียกว่าไม่ขัดแย้งกันระหว่างเดินทางเนาะ
ครับก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับที่สมมติว่าคนขี้ร้อนขี้หนาวนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อุณหภูมินะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ auto นะครับ auto คือ
พี่หนาวอ่ะพี่หนาวพี่เปิดเมื่อไหร่
โอเค ครับพี่กายแล้วก็สำหรับรถเรานะครับที่แจ้งได้ว่าเป็นแบบ Dual Zone เนาะว่าจะดียังไงนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนออฟไปกับเพื่อนนะครับพี่กายเพื่อนเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนมากเลยนะครับ ก็จะเปิดแอร์เนี่ยเย็นแบบหนาวเลยครับ และซึ่งออฟเป็นคนที่เป็นหวัดง่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำหรับรถเรานะครับ สามารถแก้ปัญหาในจุดนี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่กาย
ใช่ครับผมนั่นก็คือการ ใช้ แอร์ Dual Zone นะครับ เช่นน้องออฟชอ้บอุณหภูมิ 20นะครับ
โอ ครับผม
เห็นไหมครับ
อ๋อยังครับ
ส่วนพี่อ่ะเป็นคนขี้หนาวอย่างเงี้ย พี่จะได้แอร์สักประมาณ 25 ครับ
ครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้สองฝั่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับผม
ก็เป็นการ มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
แต่ก็จำเป็นมากๆนะสำหรับการเดินทางนะครับ
ครับก็นี่ก็คือจะเป็นทั้งหมดในส่วนของแอร์นะครับที่สามารถปรับแยกสองฝั่งได้
เพราะว่า
แล้วก็
ใช่ครับ
อยู่กับหน้าร้อนได้หน้าหนาวได้พูดง่ายว่าลูกค้าเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
ใช่ครับ
สามารถปรับอุณหภูมิให้ร่างกายเราเนี่ย สดชื่นได้ตลอดนะครับไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปนะครับ
ใช่ครับผม ใช่
ครับพี่กายแล้วทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า เราอยากได้แอร์อุณหภูมิแบบเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยครับตัวนี้ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราต้องปรับสองฝั่งอย่างนี้ให้เท่ากันครับพี่กาย
ได้ครับ โอ้ไม่ต้องเลยครับเอามือมานี่ครับน้องอ๊อฟเอามือมานี่ปึ๊บ
ครับเอามือตัวนี้นะ แค่ครั้งเดียวนะครับ
เนี่ย ใช่ครับ เนี่ย ง่ายไหมครับน้องอ๊อฟ
โอ้โห ก็คือเวลาหมุนก็
ใช่ครับไปด้วยกันเลยครับ
อย่างนี้เลยก็จะเท่ากันเลยนะครับ
ใช่ครับ
น้องนึกว่าเราต้องปรับอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับ
โอ้ไม่ต้องยากขนาดนั้นครับน้องออฟง่ายๆเลยเห็นไหม
โอเคครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือจะเป็นข้อดีนะครับสำหรับตัวรถ
ครับผม
CX-30 รุ่นท็อปของเรานะครับซึ่ง
ครับ
ไม่ว่าลูกค้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวอากาศอะไรครับ ก็สามารถทำให้ ปรับอุณหภูมิให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่น และก็อยู่ในส่วนของ
ครับ
อะไรล่ะเขาเรียกปรับให้ร่างกายเราสดชื่นได้ตลอดเวลานะครับ ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ
เนาะเขาเรียกว่าพร้อมเดินทางพร้อมท่องเที่ยวพร้อมใช้ชีวิตไปกับรถคันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับและนี่ก็คือนะครับจะเป็นข้อดีนะครับของรถ Mazda ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกเส้นทางเลยนะครับ
ครับแล้วก็โปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะครับก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับฟรีประกันภัยชั้น1 Mazda Premium Insurance ด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และคลิปต่อๆไปนะครับ The Off กับ The Guy นะครับ ก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการเข้ามาชมรถหรือทดลองขับนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นะครับ 0881291740 The Off ครับ
0629587109 เดอะกายครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่กาย
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ
เลือกมาสด้าเลือก PIJITPHET
เลือก Mazda เลือก PIJITPHET สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ